เจริญพร ทุกท่าน อนุโมทนาคุณเกรียงไกลคุณแหม่ม อุตส่าห์สร้างสถานที่นี้ขึ้นมา มีแบบอย่างอย่างนี้มีแบบอย่างมาก่อน คนสมัยพุทธกาลคนไหนมีกำลัง เขาก็ไม่ได้เอาไว้เสพสุขคนเดียว เขาก็เผื่อแผ่ ทำคุณงามความดีที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม เหมือนอย่างอนาถปิณฑิกะเหมือนอย่างนางวิสาขาอะไรพวกนี้ คนไทยเราแต่ก่อนก็เหมือนกัน ถ้าพอมี อยู่พออยู่พอกินแล้วนะส่วนเกินเขาให้กับสังคม ไม่ได้เก็บไว้คนเดียว พระพุทธเจ้าบอกกินคนเดียวไม่มีความสุข อย่ามาจิ้มหลวงพ่อก็แล้วกัน งั้นวันนี้ก็ เป็นวัน เปิดแสดงธรรมคราวแรกละมั้งใช่ไหมครั้งแรกของบ้านจิตสบาย ถ้าพวกเรามาฝึกฝนธรรมะนะมาเรียนธรรมะนะ ถ้าเรียนได้เต็มที่จริงๆสุดท้ายแล้วจิตสบายจริงๆเรียนแล้วจะเรียนจนจิตมันเข้าถึงความสุขความสบายจิตที่จะเข้าถึงความสุขความสบาย อย่างแท้จริงได้ จิตเราปล่อยวาง ความยึดถือในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เพราะสิ่งที่เราจิตมันเข้าไปยึดไปถือนั่นนะเป็นภาระของจิต งั้นเราจะต้องเรียนต้องศึกษาธรรมะ เพื่อวันหนึ่งเนี่ยจิตจะวางความยึดถือในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไป สิ่งที่จิตยึดมาก ที่สุดนั้นก็คือตัวเราเอง มันยึดในกายยึดในใจนี้แหละ แล้วทำไมจิตถึงจะไปยึดมั่นเพราะมันหวงแหนมันรักมันหวงแหนมันคิดว่ากายนี้ใจนี้เป็นของดีของพิเศษ เนี่ยมันไม่มีสติมีปัญญาเห็น ว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวทุกข์ มันเห็นว่ากายนี้ใจนี้เป็นของดีของพิเศษ ในสายตาในความรู้สึก ของพระอรหันต์นะ ร่างกายจิตใจหรือตัวขันธ์ห้าเนี่ยเหมือนงูพิษแท้ๆเลย เราจำเป็นต้องอยู่กับงูพิษห้าตัวนี้ งูพิษห้าตัวนี้ไม่ใช่ของดีของพิเศษนะเผลอเมื่อไหร่มันนำความทุกข์มาให้ทันทีเลย ขาดสติเมื่อไหร่นะนำความทุกข์มาให้ขยับไม่ดีงูก็กัด ขันธ์ห้านี้เป็นตัวทุกข์ล้วนๆเลยไม่มีอะไรจะทุกข์เหมือนตัวขันธ์ห้านี้เลย สิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้านะมันรวมกันเข้ามาก็มาเป็นตัวเรา ถ้าแยกออกไปนะก็เป็นขันธ์ห้าห้าอย่าง ก็ได้แก่ร่างกายนี้นะเป็นตัวรูปธรรมนะรูปขันธ์ ความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ทางร่างกายความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเฉยๆทางจิตใจ นี่เรียกว่าเวทนาขันธ์ ความจำได้ความหมายรู้เช่นจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำสัมผัสได้ อันนี้เป็นตัว สัญญาขันธ์ นะ สังขารขันธ์เป็นความปรุงดีปรุงชั่วจิตของเราเนี่ยไม่ยอมรู้อารมณ์อย่างเดียว รู้แล้วต้องปรุงด้วยนะเดี๋ยวก็ปรุงดีเดี๋ยวก็ปรุงชั่วตัวปรุงเนี่ยเขาเรียกว่าสังขารขันธ์ จิตเราก็ไม่ใช่ทำหน้าที่รู้อย่างเดียวนะบางทีเขาวิ่งไปรู้ทางตาวิ่งไปรู้ทางหู วิ่งไปรู้ทางจมูกทางลิ้นทางกายวิ่งไปรู้ทางใจเช่นไปคิดไปนึกไปปรุงไปแต่ง นะ จิตก็วิ่งไปทางทวารต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไปจิต เที่ยวร่อนเร่อยู่ทางทวารต่างๆนี่เขาเรียกวิญญาณนะวิญญาณทางตาวิญญาณทางหูนะก็เลยเป็นวิญญาณขันธ์นะวิญญาณเป็นตัวรู้ นะเป็นตัวรู้อารมณ์ ห้าตัวนี้แหละคืองูพิษห้าตัวนะเป็นตัวร้ายกาจ ถ้าเราสติปัญญาไม่พอเราก็รู้สึกไอ้งูห้าตัวนี้ไม่ใช่งูหรอกเป็นปลาไหลทองคำอะไรอย่างนั้นไปนึกว่าของดีหวงนะ รักที่สุดเลย เพราะฉะนั้นอย่างพระอรหันต์นะท่านเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์จริงๆนะ ถ้าท่านจะตายนะท่านเบิกบานนะ ท่านจะเบิกบานท่านจะแจ่มใสอย่างพวกเราถ้าจะตายเราคงเศร้าหมอง ของดีกำลังจะแตกจะดับแล้วนะ ตัวร่างกายนี้ก็จะตายแล้วแถมต้องจากคนที่เรารักอีกต้องจากทรัพย์สมบัติของเราอีกนะ จิตใจเศร้าหมองนะ จะแตกต่างกันตรงนี้แหละ พระอรหันต์ท่านไม่ได้ยึดได้ถืออะไรนะท่านจะไปไหนมาไหนท่านเบา ไม่ต้องแบกภาระของเรามีภาระมากคือขันธ์ห้านี่เป็นภาระอันใหญ่ นะ พอมีขันธ์ห้ามารวมกันเป็นตัวเรานะก็เริ่มมีของเรานะ มีพ่อแม่ของเราลูกเมียของเราครอบครัวเรา บ้านเรา รถยนต์เราหน้าที่การงานชื่อเสียงเกียรติยศของเรา มีสิ่งที่ต้องดูแลสิ่งที่ต้องรักษานะมากมายก่ายกองเหลือเกิน ไม่ว่าเรามีอะไรนะเราก็ทุกข์เพราะอันนั้นแหละ มีร่างกายเราก็ทุกข์เพราะร่างกายร่างกายนี้มันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลามันแก่มันเจ็บมันตาย นะ เนี่ยต้องให้มีสติมีปัญญารู้ทันความจริงเข้าไปเลยอย่างร่างกายไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไรนะ เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตาย ความทุกข์บีบคั้นร่างกายอยู่ตลอดเวลา นั่งอยู่ก็เมื่อยนะ เดี๋ยวก็คันเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนนะเดี๋ยวกระหายน้ำ เดี๋ยวต้องการขับถ่ายนะ ต้องการอย่างโน้นต้องการอย่างนี้ตลอดเวลาเลย มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ก็เหมือนกันนะมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่คงที่ เราอุตส่าห์ไปบริหารร่างกายนะไปกินข้าวมานะพักผ่อนให้สบายเลยคิดว่าจะมีความสุขในร่างกายนี้นานๆสุขไม่นานเดี๋ยวก็ทุกข์อีกแล้ว นะอย่างเรานั่งเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยนะนั่งเฉยๆก็ทุกข์ ลองนั่งแล้วไม่กระดุกกระดิกสิแล้วจะรู้ว่าทุกข์ขนาดไหน ทำไมเราต้องกระดุกกระดิกนั่งแล้วต้องขยับไปขยับมาเพื่อแก้ทุกข์เท่านั้นเองมันทุกข์ตลอดเวลานะ แต่ว่าเนี่ยคนทั่วไปไม่มีสติปัญญาที่เห็นร่างกายเป็นทุกข์เวทนาก็เป็นทุกข์นะเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยอะไรไม่ได้เลย ดิ้นหาความสุขมาแทบตายนะความสุขอยู่ประเดี๋ยวประดาวความสุขก็หายไปอีกแล้ว เนี่ยมันไม่มีของอะไรที่เอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยได้ ไปทำบุญนะไปฟังเทศน์ ฟังเทศน์จิตใจมีความสุขรู้สึกไหม ฟังธรรมะจิตใจมีความสุข พอหยุดฟังประเดี๋ยวเดียวนะหรือพระเทศยาวไปหน่อยนะไม่มีความสุขแล้วอยากไปเที่ยวต่อแล้วได้เวลานัดแล้ว ความสุขก็อยู่ประเดี๋ยวประดาวนะแป๊บเดียวก็หายไปแล้วกุศลก็อยู่ประเดี๋ยวประดาว มีศรัทธาอยู่สักพักหนึ่งก็เบื่อแล้วไม่อยากศรัทธาแล้วนะ อย่างทีแรกเราก็ศรัทธาพระพุทธเจ้านะ แต่พอพระพุทธเจ้าบอกให้เราลดละกิเลสเนี่ยไม่ให้หลงโลกไม่ให้อะไรนะมันขัดใจเรา เราอยากหลงโลกเราก็ชักจะไม่เชื่อพระพุทธเจ้าหรือเชื่อไปอย่างนั้นนะแขวนไว้ก่อนนะขอหลงโลกไปก่อน มีคนจำนวนมากเลยนะคนหนึ่งก็คือหลวงพ่อสมัยก่อนนะ เคยคิดนะว่าอายุ50แล้วจะบวช ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดว่าสัก50แล้วค่อยบวชนะเราใช้ชีวิตให้คุ้มค่าซะก่อนนี่กิเลสมันหลอกนะ มันหลอกเอายับเยินเลย พอภาวนาเป็นอยากบวช อายุ20กว่า29นะภาวนาเป็น อยากบวชที่สุดเลยแต่บวชไม่ได้ ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มีภาระบวชไม่ได้ใจก็เป็นทุกข์นะอยากบวชแล้วบวชไม่ได้ใครจะเลี้ยงพ่อแม่เรา เราหนีไปบวชเนี่ยไปนิพพานลงคอหรือไปไม่ลงหรอกนะ เนี่ยใจนะอะไรๆนะชีวิตจริงๆนะดูเขาเหอะมีแต่ทุกข์ล้วนๆเลยมีแต่ปัญหาล้วนๆเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรานะ ถ้าเรามีสติมีปัญญาจริงจะเห็นมันมีแต่ทุกข์นะ ใจมันอยากบวชมันก็มีความทุกข์นะ พอใจอยากบวชมีความทุกข์ไม่ได้บวชก็ทุกข์เยอะ อยู่ไปอยู่ไปชักจะชินนะเอาแล้วไม่ได้บวชก็ภาวนาในเพศฆราวาสนี่แหละ ไม่มีโอกาสอยู่วัดไม่มีโอกาสอะไรนะก็ภาวนาในเพศฆราวาส ภาวนามาก็รู้สึกความอยากบวชมันก็ลดลง ตอนหลังๆนั้นรู้สึกเลยบวชก็ได้ไม่บวชก็ได้ใจรู้สึกอย่างนี้เห็นไหมใจมันเปลี่ยนตลอด ไม่ใช่คนอื่นหรอกนะหลวงพ่อเองใจยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยนะ งั้นใจของเราเองนะความปรุงดีปรุงชั่วนะ สารพัดเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดนะ บางทีมีความสุขนะปรุงจิตใจเป็นกุศลนะอยากฟังธรรมนะ นั่งรถมาจะมาฟังธรรมนะเห็นคัดเอาท์โฆษณาขายของ big sale อะไรเนี่ยนะเอาละเดี๋ยวขอไปเซลล์ก่อนนะ ไปก่อนละ เนี่ยใจมันเปลี่ยน เพราะงั้นใจเรานะจะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลนะก็ชั่วคราว นะ อย่างใจเราโกรธ ไม่ต้องทำอะไรความโกรธก็หายได้เองเชื่อไหม ความโกรธก็ไม่เที่ยง นะ เนี่ยถ้าเราหัดภาวนานะเราจะเห็นแต่ของไม่เที่ยงเห็นแต่ของทนอยู่ไม่ได้เป็นทุกข์ถูกบีบคั้นเห็นแต่ของที่มันไม่ใช่ตัวเราของเราจะเห็นอยู่นี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกลงไป นะ ตัวจิตตัวใจก็เหมือนกันนะเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้เพ่งนะเดี๋ยวก็เผลอไปที่โน้นที่นี้เผลอไปทางตานี่เผลอไปดูเผลอไปทางหูเผลอไปฟังเผลอไปดมกลิ่นเผลอไปลิ้มรสนะเผลอไปรู้สัมผัสทางกายเผลอไปคิดนึกทางใจ ใจเนี่ยทำงานอุตลุดทั้งวันทั้งคืนเลย ร่างกายยังพอได้พักนานวันหนึ่งพักร่างกายหลายชั่วโมงตอนนอนหลับแต่จิตใจพักไม่นานนะ พักประเดี๋ยวประดาวเนี่ยก็ขึ้นมาฝันต่อแล้ว นอนไปไม่นานนะสงบไม่นานนะจิตมันต้องการพักไม่มาก นะ เพราะฉะนั้นใจก็ฟุ้งขึ้นมาทำงานต่อ เนี่ยถ้าเรามาเฝ้ารู้อยู่ในขันธ์ห้าของเรานะในร่างกาย ร่างกายก็มีแต่ของไม่เที่ยงร่างกายก็มีแต่ของเป็นทุกข์นะในเวทนาคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์นะทางกายหรือทางใจก็ดีล้วนแต่ของชั่วคราวทั้งหมดเลยนะบังคับก็ไม่ได้อย่างสั่งให้จิตใจมีความสุขมันก็ไม่มีด้วย ความทุกข์จะเกิดขึ้นในจิตใจไปห้ามมันก็ห้ามมันไม่ได้นะ มีแต่ของห้ามไม่ได้ของบังคับไม่ได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง นะจิตจะเป็นกุศลหรือจิตจะเป็นอกุศลก็สั่งไม่ได้นะอย่างเราสั่งให้สติเกิดเนี่ยสติไม่ยอมเกิดเลยก็ได้นะไม่ได้จงใจจะให้สติเกิดสติมีเหตุสติก็เกิดได้นะถ้าสติมีเหตุคือจิตมันจำสภาวะได้แม่น อย่างเราหัดดูบ่อยๆเวลาใจลอยไปเรารู้ใจลอยไปเรารู้นะ จิตมันจำสภาวะใจลอยได้พอใจลอยปุ๊บสติเกิดเองเลยนะ เนี่ยสติมีเหตุสติก็เกิดนะ ถ้าไม่มีเหตุสั่งยังไงก็ไม่เกิด ไม่มีอะไรที่เราบังคับได้สักอย่างเดียวเลยทั้งกุศลทั้งอกุศลทั้งสุขทั้งทุกข์นะ ร่างกายเราก็สั่งไม่ได้จริงนะ สั่งไม่ได้จริงมันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดนะ แล้วก็ควบคุมมันไม่ได้